สวัสดีครับนะครับผมช่างรุจจากร้าน Virojmotor นะครับ จะมาสอนวิธี ใส่สวิตช์สว่านมากีต้า Maktec สวิตช์ MT811 นะครับขั้นตอน เป็นสวิตช์อย่างนี้นะครับเป็นสวิตช์ซ้ายขวาปรับรอบ นะครับ ขั้นตอนแรกก็ จะเป็นสายไฟที่ว่าเสียบปลั๊กเราปลั๊กสว่านนะครับทั่วไปนะครับ จะมีรูนะครับรูไฟเข้าสอง จะมีรูนะครับรูไฟเข้าสองรูนะครับ เราก็ไขเข้าไปนะครับขั้นแรก ไฟเข้าก่อนนะครับเป็นน็อตสกรูนะครับจะสังเกตง่ายๆ ก็เอาเข้าไป เข้าไปนะครับ ขั้นตอนแรกจะเป็น ต่อธรรมดาก่อนนะครับ นี่เอาไฟเข้าไปแล้ว สว่านก็จะมีฟีน ตัวที่ว่าอยู่ใน ตัวสว่านนะครับ เป็นฟีนคอยที่อยู่กับทุ่นนะครับ จะมีสี่สายนะครับ ส่วนมากจะเป็นขาว น้ำเงิน สายไฟสีขาวเนี่ย จะเข้าไปในรูริมสุด หนึ่งสายนะครับ ริมสุดหนึ่งสายทั่วส่วนมากจะไปทั่วไปจะริมสุดนะฮะ หนึ่งสายเข้าไปแล้วก็ปอกเข้าไป นะครับ ริมนะ ริมสุดแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบ ธรรมดาต้อง ใช้ หัวแรงเชื่อมเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปหนึ่งสาย สังเกตนะครับสายไฟเข้าเนี่ยมันจะอยู่เยื้องกันนะ ฟินคอยเนี่ยอยู่เยื้องกันเนี่ยอีกสายหนึ่งก็ จะมาเข้าอีกเนี่ยครับจะมีสองรูนะครับ รูไหนก็ได้ครับ สองรูในรูไหนก็ได้รูล่างรูบนก็ได้นะครับสำหรับสวิตช์ MT811 นะครับรูอยู่สองรูแล้วก็เอาเข้าไป นี่มาจากลงมาจากตัวสว่านนะครับ ก็เสียบ เราได้แล้วครับ ได้ขั้นตอนแรกแล้วนะ อันนี้ สายเหลืออยู่อีกสองสายคือน้ำเงิน น้ำเงินนี่ก็จะอยู่เยื้องกัน ออกมาจากตัวเครื่องนะนี่จะเป็นทุ่น นี่เป็นตัวสว่าน น้ำเงินที่เหลืออยู่สองเส้นเนี่ยก็เราก็จะไปเข้า สวิตช์ซ้ายขวา เนี่ย แล้วก็ตั้งค่าไหนก็ได้ครับเอาเริ่มต้นก่อนไปเข้าเยื้องกันเหมือนกันครับ จะมีรูสี่รูเนี่ย จะเยื้องกัน เราจะใส่ เข้าไปในสวิตช์เนี่ยให้เยื้องกัน ใส่เข้าไป เยื้องกันข้างล่างก็ ไปเข้าไปในสวิตช์แล้วนี้ เข้าไปในซ้ายขวาที่จะจ่ายกระแสไฟสลับ ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วสวิตช์มันก็จะ ในตัวสว่านเนี่ยสวิตช์มันจะมีอีกสองสายที่ว่าที่จะเข้าไปใน ซองถ่านเนี่ยจะมีซองถ่านอยู่ที่ว่าเข้าไปในหัวคอมนี่นะครับ นี่ จะเป็นฐานหัวคอมอย่างนี้ จะมีสายอันนี้มันจะอยู่แยกกันสองรูใช่ไหม เราก็ เอาสายที่ว่าที่ยังคงเหลืออยู่ที่มีวิ่งเข้าซองถ่าน ก็เยื้องกันเหมือนกันนะครับ เยื้องกัน แล้วก็เสียบเข้าไป หนึ่งสายก็มาเข้าถ่านทางไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะสลับทีหลังถ้ามันไม่ถูกทางแล้วก็เสียบอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ครับ อย่างนี้แล้วก็อีกสายหนึ่ง เยื้องกัน เก็บเข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีไอ้ตัวอย่างที่สำเร็จรูปให้ดูทีหลังอีกหนหนึ่ง เดี๋ยวไปเยี่ยงกันที่ขาก็ฐานอันนี้ก็จะมา ไฟข้างนี้ นะครับ ข้างเยื้องกันเป็นสายถ่าน นี่พอประกอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เสียบปลั๊กก็กดสวิตช์ได้เลยครับมันก็จะหมุนถ้าหมุนผิดทางปุ๊บเราก็ ถ้าหมุนกรณีหมุนไม่ต้องย้ายตรงนี้ เราสลับสายถ่าน สลับข้างกันก็จะหมุนกลับทางกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ MT811 นะครับหัวโตแจ็คตัวผู้นะครับจะเป็นแจ็ค ออกมาสี่หลักอย่างนี้นะครับ สี่หลักซ้ายขวา ซ้ายขวากันเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับแต่เป็นแจ็คตัวผู้ วิธีการต่อ ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ ไฟเข้า ปลั๊กไฟเข้าเสียบเข้าไป รูไหนก็ได้ครับสีไหนก็ได้ ให้แน่นนะครับกันไฟสปอต ไป นี่เราใช้ไฟเข้าไปแล้วปุ๊บ นะครับ นี่ไฟเข้าไปแล้วนะครับ ในตัวสว่านนะในตัวสว่านจะมีฟินคอยอยู่ มีฟินคอยนี่จะมีไฟอยู่4เส้นนะครับ4เส้น นะจะเยื้องกันนะ จะเยื้องกันขาวเราขาว เริ่มจากขาวแล้วกันครับสีขาว อันนี้เป็นตัวสว่านนะ มีไฟเข้าไปแล้วสวิตช์รุ่นนี้ก็จะมี อยู่3รูริม หน้าที่เรากดลงไปนะครับจะมี3รู รูที่1รูบนเนี่ย จะเชื่อมต่อกับไฟเข้าตัวนี้ ที่ตัวรู1รู2เนี่ย จะเชื่อมต่อกับ สายสีดำเนี่ยครับเนี่ยถึงกันหมดนะครับ เราก็จะเอา สายฟินคอยสีขาว สายฟินคอยสีขาวเนี่ยเข้าไปที่ รูบนก็ได้ รู2ก็ได้ครับรูแรกเข้าไป ครับ เข้าไป1รูนะครับ ปึ๊บ ขาวนะครับแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งที่อยู่เยื้องกัน แล้วก็ เข้ารูล่างสุดครับ รูล่างสุด ของสวิตช์เนี่ย แล้วก็รูล่างสุดนะครับนี่รูนี้จะเป็นรู จ่ายไฟจาก ขั้วริมนี้ เนี่ยแล้วกดแล้วมันจะจ่ายข้ามกันมา นะครับแต่วิธีนี้นะครับมันจะทำมาอย่างนี้ นี่เราไฟเข้าไปแล้ว2ทาง เอาไฟเข้าไปแล้ว สายไฟที่เหลือจากสว่านจะมี2เส้น2เส้นนะครับน้ำเงิน2เส้น เราก็จะมาเข้า หลัก ไหนก็ได้ครับหลักหน้าเนี่ย1อัน1เส้น แล้วก็หลักหลังต้องเยื้องกันนะตรงกันข้ามกันนะครับเยื้องเนี่ยอันนี้1เส้น แล้วก็หลักหลังเยื้องกันอีก1เส้นเนี่ยนะครับ นี่ เข้าไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสายถ่าน ถ่านที่เข้าตัวมอเตอร์ก็จะอยู่ไอ้หลักที่เหลือนะครับสองเส้น หลักที่เหลือ มีสายเปล่า หลักที่เหลือสองเส้นนะครับ จะเป็นถ่าน เหลือกว่า จะเป็นสายถ่าน สายถ่าน ไปอย่างนี้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามันหมุนไม่ถูกทางแล้วก็กลับสองถ่านกลับสองถ่าน ให้หมุนถูกทางซ้ายขวากำหนดไปตรงไหนครับเราจะโยกย้ายได้ นะครับ
Okay.